สวัสดีค่ะ สมร ชาแนลนะคะ ซื้อปูนมาถึงแล้วมาถึงลุงพลก็ตัดเสร็จแล้วนะคะ
เป็นวง
ลุงพลก็บอกว่าให้ทำความสะอาดรอเลยนะคะ
มากนะฮะ วิศวกะปร
ยายก็จะ
เนียบมาก
เอาขากล้องลงมาก่อนเนาะเพราะว่าลุงให้ทำความสะอาดเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ
เขาบอกว่า
นี่มาถึงแล้วนะคะ
พี่เสือจะกดปูนลงก่อนเนาะนะฮะแล้วก็ให้
เพราะว่ามา
ยายไปดูไม้กวาดนะฮะ นี่นะครับบังร่มนะฮะ
ปูน มาถึงแล้วก็ลุงบอกว่าให้ทำความสะอาดเลยนะคะ
ดีที่มีรถบังร่มนะไม่งั้น ถ่ายไม่ได้นะแดดแรงมาก
เสือพาไปนะคะนี่ นี่นะคะ เอาปูนลงมาไว้รอเลย ลุงบอกอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะ ตัดเสร็จแล้วสวยงามมากค่ะ ตัดเสร็จแล้วนะคะ เอฟ ซี สวยมากเลยนะคะ คุณลุงทำงานเร็วมากนะคะทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะคะ ตอนนี้กำลังทานข้าวอยู่นะคะ อ๋อเครื่องดื่มก็มาพร้อมแล้วนะคะ เอฟ ซี โอ้นี่ไงเครื่องดื่มมาแล้วนะคะ เขากางร่มให้อย่างดีเลยนะคะ เครื่องดื่ม ก็มาถึงแล้วนะคะ โอ้หลบแดดหลบฝนให้อย่างดีเลยนะคะนี่ ว้าว เครื่องดื่มเพียบเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ อือหือ โอ้ หลบแดดให้ด้วยดีจัง ฮะ เอาไปวางใต้ใต้นั้นได้ดีไหมโอเค
เออ
น้ำแข็งมันจะได้ไม่ละลาย
เห็นมันมี
เพราะอากาศร้อนมากนะคะ โอเค นั่นแหละ เอาไปอีก เออ เอานั้นไปบังด้วยเหมือนเดิมนั่นแหละ
เมื่อเดี๋ยวแดดไปทางนู้นนะ
อ๋อเหรอ นี่นะคะ
อายาไปหาไม้กวาดของสาวมนไปหายืม
เดี๋ยวให้เก็บเศษใหญ่ออกก่อน เก็บก้อนใหญ่ๆเสร็จก่อน ก้อนใหญ่ๆยังไม่ได้เก็บเลยนะคะ เอาไปวางข้างๆนู่นเลย ยกมีแรงยกมานอน มีแรงยกไหม เอฟ ซี ดูนะนะดูดูกระปูนกระสอบเดียวยังไม่มีแรงยก
เอาจะหันมาทำไม
<laughs> ก็ได้ดู
โอ
คนย้ก
ยยายสมรเดี๋ยวต้องไปนั่งตัดคลิปให้ยายสมรอีก
ทำไมไม่มีแรงยก
ยังจะพูดไม่หยุดอีก โอ้ย
มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะเก็บเศษปูน เพราะว่าลุง กับเอ่อตัดไว้แล้วนะคะนี่ ก็จะเก็บเศษนะคะนี่ เก็บก่อนเด้อ เอฟ ซี เดี๋ยว ดับเครื่องรถก่อน เก็บให้หมดเลยนะคะ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่านี่มันเป็นเศษใหญ่ๆเราต้องเก็บออกนะคะ
มันจะมีเครื่องดื่ม ไอ้มันล้นกระติกที่มนเอาเข้าไปแช่ในห้องให้ สามร้อยกว่าบาท พี่ลุงเพิ่งตัดเสร็จเมื่อกี้ก่อนที่กลับมา
อืม
พากันไปซื้ออย่าง
ปูน มันขาดไอ้ท่อหนึ่งที่ปูนไม่เต็ม
อ๋อไปซื้อปูน
ซื้อปูนมาแต่ อันนี้เหมือนสองอันนี้เหมือนกับต่ำๆยังไงสามอันข้างหน้าเหมือนกับสูงสูง
สามร้อยห้าสิบเจ็ดบาทพี่เสือครับผม เดี๋ยวรอบ้านพี่เสือมาก็กลับมาอีกรอบ มีรถจะผ่านพี่เสือขยับรถให้เขาหน่อยนะซาเล้ง รถข้างหน้าเขามาไม่ได้
อ้าวซาเล้งมาให้สมอนขับขยับรถ
ซาเล้งมานะคะแป๊บหนึ่งนะคะ เอฟ ซี นะคะ
เอาเข้าจอดในกองนั้นเลยก็ได้ยายสมรเดี๋ยวหมดไปนะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเอฟซีนะคะ
ซอยซอยซอยเอ็ด
ตอนนี้เราก็ทำความสะอาดแล้วนะคะ <coughs> เก็บเสร็จแล้วข้างๆก็ต้องเก็บออกด้วยนะคะไม่ใช่กองแบบนี้เนาะ เดี๋ยวเรายายไปเก็บก่อนนะคะ เสือพาไปเป็นคนกวาดด้วย
ต้องหาถุงมาใส่
ฮะ นู่นไงกวาดไปกองไว้ตรงนู้นเอาเก็บไปกองไว้ตรงข้างหลังไงยายกองไว้ข้างหลัง ฝุ่นเยอะจัง
นี่ไงใส่แว่นตาเพราะไม่มีแมส ใส่แว่นตาแทนแมส
ใส่แว่นตาแทนแมสได้ด้วยเหรอ
อืมป้องกันเข้าจมูกไม่ได้ก็ป้องกันเข้าตาแทน
นี่เก็บเศษพวกนี้ไปรวมกันนะคะ อันนี้แหละจะได้เท
อืม
ลูกบอกว่ามีอันหนึ่งก็มีอันนี้แหละ
มีต้นเดียว
ก็พื้นมันไม่ไม่เสร็จ ฝุ่นเยอะนะคะฝุ่นปูนนะคะ เอฟ ซี ข้างหน้าต้องเทพื้นอีกไหม
หืม
ซื้อกระสอบมากี่กระสอบเทพื้นข้างหน้า
ไม่เทไม่เทจะปลูกต้นไม้
บอก อ๋อจะปลูกต้นไม้
เพราะว่าบ้าน บ้านเราไม่มีไอ้นั่นระเบียงเอ้ยไม่มีอะไรนะ ไม่มีไม้กั้นระเบียงเราจะปล่อยให้โล่งแล้วเราจะปลูกต้นไม้ นะครับพี่เสือจะปลูกนะต้นไม้ให้ขึ้นมาเป็นแนวถึงระดับเอวนะฮะ
ให้มันบัง
เป็นระเบียง
มันเป็นบังไปเลยให้เป็นกำแพงไปเลยใช่ไหม
เป็นระเบียงกระแพงบังหน้าบ้านไปเลยนะครับ
ปลูกต้นนั้นมันถึงสวยเดี๋ยวยายจะบอกให้มันหอมๆตื่นมาก็จะได้หอมเลย ดอกแก้ว ดอกแก้วโตขึ้นมาก็ ปลูกกระถินก็ได้เก็บยอดได้กิน
หืม
ปลูกกระถิน
บอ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 
ปลูกกระถินสามต้น ปลูกดอกแก้วปลูกเอ่อ
บอบอบอ
เพราะว่ากระถินมันมันไม่สูงนะมันเป็นรั้วเคยเห็นไหม ที่ที่บ้านอะไรเขาทำเป็นรั้วเลยแล้วเขาตัดไว้แค่เอวตลอดเวลาโอ้โหเวลายอดแตก สวยมากเลย
จริงบอ
จริงยายเห็นแล้วบ้านอะไรไม่รู้เขาทำเป็นกำแพงเลยอะ กระถินรอบ
ไม่ค่อยอยากเชื่อยายสมรเท่าไหร่
เชื่อกระถินเด็ดกินได้ด้วยแต่งกิ่งไปเรื่อยๆดอกมันก็ ยอดมันก็ออกมามันก็กินได้เลย ไม่ได้กินลูกกินยอด เขาทำรั้วเป็นกำแพงเลยอะ รั้วรั้วกระถินเลยอะ กระถินริมรั้วเห็นไหมที่เขาเรียกอะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี เสือพาไปก็ตอนนี้เราก็รอแต่บ้านมาเนาะ
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ
เรารอบ้านมานะคะ เอฟ ซี ตอนนี้ เรียบร้อยสะอาดแล้วนะ
ในขณะถ่ายคลิปนี้นะครับบ่าย เกือบเกือบบ่ายสองนะฮะ คาดว่าอีกประมาณสองชั่วโมงบ้านมาถึงนะฮะถ้าไม่มีความผิดพลาดนะฮะ
คาดว่าเหรอสอง
แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็รอติดตามนะฮะความ
อืม เดี๋ยวจะโทรโทรตามเรื่อยๆนะคะจะแจ้ง
คืบหน้าในคลิปต่อไปนะครับ
เอฟ ซีให้รู้ว่าตอนนี้บ้านเดินทางถึงไหนแล้วนะคะ โทรถามหรือยังว่าบ้านถึงไหนแล้ว
ไม่ถาม
ยังไม่ได้ถามนะคะเอฟ
บ้านเลย
ซี ว่าบ้านถึงไหนนะคะ มาอีกแล้วหนึ่งหนึ่งช่องนะคะกำลังมาแล้วนะคะ ใครมาเนาะ
เอ้ย
ขุนทองกับแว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 บเลยขุนทองนี่อยากจะออกด้วยนะคะ โอ้ย
ถึงบ้านจะมาตอนไหนพี่
น่าจะประมาณสี่โมงครับ
สี่โมงเย็นวันนี้
ครับผม
ขี่รถสิบล้อพี่
ฮะ
ขี่รถสิบล้อ
รถเดียวพอแล้ว
รถเดียว สีสรุปสีอะไร
สีเหลือง
นี่ไง
สีเหลืองเหมือนเสื้อเลย
ใช่ค่ะ เหมือนเสื้อเขาเลยอ่ะ
โอ้ย
บ้านสีเหลือง
เกือบเหลือง
ถ้าไม่รู้ก็เข้าไปดู
ผมก็เหลือง เสื้อก็เหลืองหมวกก็
เพราะว่า
โอ้
เหลืองทุกคน
ถ้าไม่รู้ก็ไปดูในคลิปยายสมอนก็ได้นะคะ
เพราะว่าเกิดวันจันทร์ก็เลยชอบสีเหลือง
อืม
ว่าบ้านสีอะไรไปดูในคลิปยายก็ได้นะ
เป็นสีโปรดแล้วก็ตัวเองเกิดวันจันทร์
โปรดเนาะ สีโปรดผมนี่เป็นสีเขียว เขียว
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมรชาแนลด้วย
เขียวแล้วก็สีฟ้า